แล้วแต่
โอเคมาต่อกันเลยกับอีสองมาพี่ไนท์ คนไหนอะยกลงไปดิพี่จะยก อ๋อ
ตาน่ารักจัง
ใครอยู่ทีมผมไป1420ใช่ไหมหนูต้องซิปใช่ป่ะพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุกทีม ครบนะ โจทย์แรก ชุด ชุด
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
ชุด
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
ชุด เอ้ยอย่าเพิ่ง
<laughs> พี่ไนท์
เดี๋ยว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 
โอ๊ยปวดขา คือเลือกกันนานจนลืมเวลาเลยอ่ะ โอ๊ย มันจะอัพได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องตัดต่อใช่ปะ
ใช่
ต้องตัดต่ออีกแล้วค่ะงานหยาบ
ห้องทีมเดทีม
0234
ไป
1420ผมจำได้
โอ๊ะ
ห้องทีมไปเฟ่1420ไปแล้วนะ
อย่าเพิ่งไป เออไปเลยไปเลย
อ๋อ
เมื่อกี้แม่ถูกเข้าทำไงดีเมื่อกี้แม่ ทำไงดีเอาเอง เอาหนูลูก จำเลย
มาละ
หนึ่งแป๊บหนึ่งหลุด
มาละดีจ้าดีจ้า <laughs> เนี่ยค่ะ
แม่เอ้ย
พี่ของหนูคนหนึ่งยังไม่มาพี่ สองคนเลย มาแล้ว
โอ๊ย
พี่บอกกดด้วย
อย่าบอกว่าเข้าไปที่120กัน 41 4121
มากัน
ของผมครบแล้ว
ของเขา สงสัยอีกคนนึงแบบ
ครบยัง ครบหรือยัง
ของผมรู้สึกว่าขาดคนหนึ่งนะ
63% เร็วๆนะคะ
มาชุดแรกชุดแรกให้ไปแต่งกัน ชุด โทนหวาน ชุดหวานชุดแบบอ่อนหวานหวานอ่ะ มันไปออกเดทอ่ะ
ชุดออกเดทเลยแล้วกันนะ
โอเค ใส่แล้วให้มารวมที่4123เข้าแถวด้วย โอเคบอกต่อด้วย จะนั่งรอ
ชุดแรกชุดหวาน
แคมเปญแรกนะครับ ใคร
ไม่มีใครฟังเลยออกกันไปหมดเลยกรรม
หืม
<laughs> ก็นะพี่หนึ่งใช่ปะ เดี๋ยวผมบอกเอง
เฮ้ยทุกคนแต่งเสร็จแล้วไปรวมกันที่
โอเคค่ะ
4123 แยกทีมด้วย
ค่ะ
แล้ว
ผมไม่แต่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องไปแต่งกับเมนเทอร์ไม่ต้องไปแต่ง
โอเค ลูกทีมออกไปแต่งตัวหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะ
เขาไม่ยอมฟังเราเว้ย
ไป 4123เลยนะ
คือพี่พิมพ์ไม่หมด ก็เดี๋ยวพักคลิปรอลูกทีมมาแล้วกันจะได้ไม่เปลืองเวลาเนาะ สักครู่ค่ะ โอเคค่ะ ลูกทีมก็มาครบแล้วเนาะค่ะซึกุคนเดียว เดี๋ยวบอกให้พวกนี้ไปก่อนก็กัน เดี๋ยวเรารอซึกุนะคะ ไลน์เข้ามอง
4123เสียใจ เมื่อกี้หลุด
ดูซิใครจะเป็นผู้ชนะแคมเปญแรก
ซึกุ ซึกุมาทัน
เตรียมของ กลัวเขาลืม มีดนะแคมเปญแรกที่ต้องเที่ยว KRK สวย มีน้องอันกบสุดสวยเฮ้ยไม่ใช่อันดิ จัง
มอง
นะจังนะ
ขอโทษที่เสียงรายกวนนะคะเอาไปถูกแล้ว 4123 จะไปปิดกำแจ้งเตือนไลน์แล้ว กลุ่มห้องมันคุยกัน ทีมผมมานี่ โอ้โหทีมใครโคตรอลังการ ไปที่เดิมใช่ป่ะพี่ไนท์ ไปที่เดิมใช่ป่ะ
ป้า สวยอ่ะ ชมตัวเองนะ
มานี่มานี่มานี่ เขาอยู่นี่
ทีมของเขามาช้า ก็หยกเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี่ ใช่ก็เขาหลุดนี่
เดี๋ยวผมไปหาทีมผมก่อนนะ น่าจะอยู่คาเฟ่เก่า ขาดคนนึง
เป้ผมมาครบแล้ว ทีมหยกมาแล้วคนหนึ่ง มาแล้วคนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยคนนี้
โอ้คัน
แม่งสวย
ยังไม่มีใครมา
หยกชื่อได้
คนนี้คือเฟสเหรอ
ฮึ ฮึ
จังนะดิ
แล้วพี่นายจะกลั่นแกล้งใช่ไหม พี่นายแม่งโหดร้ายอ่ะเตะปาก
ไม่รู้
ดูพี่ไหนแม่งพูด
ก็ไม่รู้สินะอย่าตอนคัดอย่าตอนคัดนั่นแหละเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
ไม่ใช่เลย น้องนัดจังเนี่ยแหละเลยอ่ะน้องนัดจังเนี่ยแหละ The Face Thailand ของแท้เลย
นัดจังน่ารักมาก
นัดจังจ๋าขอบคุณที่นัดจังมาเลือกขอบคุณมาก
อืมฮึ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  ฮึ ครบแล้ว ครบแล้วอย่าเลิกนะ
ๆครบ
มองทำไมชอบเล่นกรนี้กันจัง
ดี
คนนี้สวยอ่ะ
เอ้ย เจดีม
ครับ
เจดีมเจ ดีมครบยัง
ฮะ ของผมขาดหนึ่งคน
ยัง
ไม่รู้ไปไหน
ครบคนยัง
ยังไม่มาเลยที่เฟ่เก่าก็มี แบบอะเหลือคนนึงอะ
มีน้องบอกว่าไม่มีวันเว้ย
บอยของผมแบตหมดคนนึงครับ
ไปชาร์จ
ใช่ใช่ของผม
ผมนี่แหละ 3% ค่อยๆลดลงเรื่อยๆตอนนี้เพิ่มขึ้นได้4%
ทีมหยกสู้ไม่สู้ ไม่สู้
สู้ สู้สู้สู้
ทีมเหลือทีมหนูคนเดียวนะเนี่ยพี่ไหน
นะจ๊ะ สู้สู้
บอนนี่แม่ง
เฮ้ย ทีมหยกแม่งฟิตว่ะ ทีมดีมทีมดีมสู้ไหม
สู้ <laughs> ใครรักดีม
เพื่อไม่ให้เสียเวลามา
โดนฉีบหน่อย
เอาเลยทีมหยกทีมหยกมาเลย บอกให้เดิน
ให้เลือกมาคนหนึ่งใช่ไหม
ไม่แป๊บนึงไม่ใช่ไม่ได้ให้เลือกแป๊บนึง ทีมหยก
ทำไมทุกคนได้เปรียบคนเยอะกว่าของผมอะมอง หน้า
เฮ้ยกดผิด
หยกต้องไปด้วยไหม
หยกไม่ต้อง มานั่งเก้าอี้เลย
เอากับ
เนี่ยของผม
อยู่นั่งเก้าอี้เลยไม่ต้องไปไหนเลยเข้าใจไหม
ผมโคตรชอบคนเนี้ย
กักขังหน่วงเหนียวแบบ
ทำไมมี ทำไมทีมหยกมีคน
พี่นายถ้าพี่นายนี้หนูจะกดพี่นายพี่ชนตายเลย
ไม่ไปอีกคนนึงก็พูด
เอิมที่พี่ดูนะคือ
นัดจังสวยสุด
ที่ นัดจังอะสวยแล้วก็
สวย
คนชื่อว่า นิ้งนิ้งหรืออะไรนี่แหละก็สวยแต่อีกคนเนี่ยแต่อีกคนนึงอะ
หนิง
อืม มัน
มันไม่ใช่นะพี่อีกคนนึงอะมันออกแนวสีเขียว
drop อะมันไม่สวยอะ มันไม่เหมือนไปเที่ยวอะ
เหมือนกับไปทำสวนดอกไม้มากกว่าเขาว่างั้น
อืม
กันนะ
แล้ว
นัดจังเลยหนู
อ่ะดูเสร็จแล้ว เอาทีมต่อไป
โหวตให้นัดจังค่ะ
ยินดีเหรอ
เออทีมจิมอะ ดีมแย่งพี่อะคนเนี้ย กับที่ครัช
อ้าว W W ของพี่
เฮ้ยพี่เต้ยมันนี่ มอง
ใครเอ่ยพี่ไนท์
ฮะ
ใครเอ่ย
กัน พี่ของผม
ดิมจังไหม
กี่คน
รู้สึกว่า
ที่
รู้สึกสับสน
เอาแล้วหนีไปไหนนะเอา
อ้าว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 
อ้าว อ้าว มานี่สิลูกอ๋อเขาเข้าใจผิด
ดีมกลับไป
นี่ต้องเดินมาด้วยโอเคมา ไหน
สู้นะสวยกันอย่างนี้สู้ให้เต็มที่เลยค่ะเดี๋ยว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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มา
เอาแล้วโยกโยกโยกเดี๋ยวมีเคลียร์หลังไมค์
เออหยกเดี๋ยวหลังไมค์มาหยกหยก
เออมีคนสวยสวย สวยสี่คนเลยอ่ะจริงๆของ
เนี่ยคนเนี้ยชุดอลังการอ่ะ
ว้าโอ้โห
ทีม
พี่
เลือก สายตาดีนะเนี่ย
แต่หนูว่าคนเนี้ยคนที่ชื่อหมีอ่ะไม่มันไม่ใช่เทนนะ
แต่มันไม่ คนที่ชื่อว่าหมี
ไม่ใช่เทน
เออคนที่ชื่อว่าหมีมันไม่แต่งตาม
แต่ไม่แต่งตามคอนเซปต์
มัน มันไม่หวานอ่ะ แต่คนที่ชื่อว่าพัดนี่ก็มันก็เยอะไป อืม ไปทีมดี จริงจัง
เอ้าทำไมไม่บอกอะพี่ไนท์
เอารอตัดสินรวมกัน
ทีมเขามานี่ทีมพาทีมกลับ ฮิฮิฮิ แล้วผมก็หลุดป๊อปน่าจะใช่ ทุกคนเงียบมันดูใช่เลย ใช่นะคะ โอ้ย แป๊บนึงนะคะ สักครู่ค่ะ อ่ะ มาแล้ว เมื่อกี้หลุด
เอาอยู่ตรงนี้เหรอ
ก็คิดว่าหลุดนะเนี่ย
ลูกแม่สู้ตายค่ะแหวะ เตะไหม
ใครพูดจะเตะปาก
คือทีมเจดีมีสองคน
แล้วทีมหนูมันหายไปคนนึงไง
คืออะไร
แบตน้ำแบตน่าจะหมดมั้ง
ใครดีอ่ะพี่ไนท์หนูว่าคนที่
คนสุดท้ายอ่ะ คนสุดท้ายอ่ะ
ไอ้โคนี่
เออคือมันก็สวยทั้งคู่นะ มาตัดสินมาตัดสิน
หนูลุ้นคนสุดท้ายไม่รู้หนูเชียร์คนสุดท้ายหนูเชียร์คนสุดท้าย
แล้ว
ทีมหยกชนะแน่นอนเลยอ่ะ
ทีมโยกอ่ะ
จัง
โยก
จังอ่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะหาทีมเชอะ ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ โจทย์แรก
แรก
ได้แก่ทีม
ได้แก่ทีม
หยก หยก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 
โยก ทีม
โอ้ย
ถ้าผ่านโจทย์แรกแล้วเราจะพอสคลิปไปหนึ่งคลิป โอเค เพราะมันนี่มัน13 นาทีแล้ว
คือมันสวยทุกคนนะ มันเลือกไม่ได้อ่ะ
หนูว่าทีมหยกนะพี่ทีม
อย่าพูดแบบนี้ทุกคลิป พูดแบบนี้ทุกคลิปเดี๋ยวก็เตะปาก
<laughs>
เฮ้ยแต่ทีมดิทีมหยกแม่งจัดเต็มมากอ่ะ
จริง
จังอ่ะ
ทีมหยก ทีมหยกแม่งมามืด
ๆ มามืดคือสีดำใช่ไหม
แต่ ทีมหยกจะเสียทีมตรงคนเนี้ย คนที่ต่อหลังหยกอ่ะ
น่ารักนะ
แต่เห็นปะ
น่าน ได้พี่ไนท์อย่าเตะเลย
มีเคลียร์หลังไมค์ว่ะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
มีเคลียร์หลังไมค์มีเคลียร์หลังไมค์ <laughs> หยกหยก
มีอีกรอบไหม
ก็เดี๋ยวก่อนนะพี่ไนท์ผ่านโจทย์แรกแล้วก็ขอ
ไปที่ห้องเลย
พอสคลิป
ไปห้องเลย
เนาะเรามาอีก
ห้องอะไรนะ
EP 3นะคะ บ๊ายบาย